สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีหน่อยแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้พบกับม่อนซังchannel อีกตามเคย
บัตรบัตร
อ้าวป้าลืมบัตรอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
อ้าวเหรอ นะฮะ วันนี้เรามีงานโรงเรียนนะฮะ ที่โรงเรียนของนี่เด็กหญิงม่อนนะฮะ เด็กหญิงน่อน วันนี้เราก็จะไปที่โรงเรียน มีงานกิจกรรมที่โรงเรียนนะครับ ทุกคน เราก็จะไปที่โรงเรียนกัน นะฮะ วันนี้มีกิจกรรมงานปีไอ้งานอะไรนะ
งานงานคริสต์มาส
อ้าวงานคริสต์มาสที่โรงเรียนจัดหนึ่งวันนะฮะ วันนี้วันศุกร์นะครับ จับดึงฮะ อ่า เราก็จะเดินไปแล้วเราก็จะไปแต่งหน้าแต่งตากันนะฮะทุกคน แต่งหน้าแต่งตากันเพื่อที่จะไปทำอะไรนะ ทำผมอ๋อแต่งหน้าแต่งตาและทำผม ครูให้ใส่ไปเลย <laughs> อ่ะครับ เดี๋ยวให้ น้องม่อนไปแต่งตัวสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
Wow.
ไปเปลี่ยนชุดไปแล้ว โอ้โห นี่ชุดฮะ ชุดนักเต้นฮะ <laughs> ทำผมยังไม่ได้ทำเลย <laughs> นี่คือชุดนักเต้นฮะ เราก็จะเดินลงลิฟต์กัน อ่า นี่คือชุดนักเต้นนะฮะ โอ้โห นะฮะ ชุดนักเต้น
ไปงานที่โรงเรียน
นักเต้นฮะ นักเต้นฮะ
ไปงานที่โรงเรียนค่ะ
ดึงค่ะ
เดี๋ยวคุณโมถือมาเลย
อ่าเร็วเราจะไปทำอะไรต่อนะฮะ
แต่งหน้าทำผม
แต่งหน้าทำผมต่อเลย นะ ทุกคน ก็เราก็ไม่มีอะไรมากฮะ ชีวิตของเราก็เนี่ย จากบริษัทก็ไปถึงโรงเรียนนะฮะ นะฮะ ไปถึงโรงเรียนนะครับ แล้วก็เดินไปโรงเรียนกันนะฮะ เดินไปนู้นลูก อ่าเราก็เดินข้ามถนนกันอ่ะ เร็วๆลูกเร็วๆลูก ข้ามเลย นะฮะ ก็เดินไปประมาณสัก สองร้อยเมตรไม่ถึงนะสองร้อยเมตรนะ
ไม่ถึงปลาไม่ถึงสองร้อยเมตรไม่ถึง
นะ ประมาณร้อยเมตรร้อยห้าสิบเมตร ไม่ใช่เลยน่าจะถึงนะฮะสองร้อยเมตรได้ นะครับ จากที่ทำงานไปถึงโรงเรียนม่อนนี่ก็ ประมาณนี้ฮะทุกคนผมก็จะเดินไปรับลูกสาวแบบนี้ทุกวันฮะ แต่ตอนเช้านี่ตอนเช้ามาถึงนี่ก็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 ขับรถไปส่งเลยฮะทุกคน ก็จะขับรถไปส่งม่อนทุกวันนะครับ ก็จะขับรถไป ขับรถตอนเช้ามาก็ไปส่งม่อน ก่อน ก่อนที่ผมจะมาทำงานฮะ ก็เดินถ้าเดินไปรับม่อนตอนตอนเย็นก็ประมาณ ไม่เกินสองร้อยเมตรฮะทุกคน ไม่เกินสองร้อยเมตร วันนี้ก็เป็นกิจกรรมมา ของโรงเรียนนะของโรงเรียนนะ กิจกรรมที่โรงเรียน แหม แต่งตัวสงามจ้ะยังไม่ได้ทำผมเลย <laughs> ไม่แต่งหน้าเลย ไม่แต่งหน้าเลยฮะทุกคน โอ้ นี่ฮะมาดูโพ สาวงามฮะโอ้ยสาวงาม
สาวไม่สาวไม่งามหน้าโทรมเลย
หน้าโทรมฮะที่คางก็มีฮะ นี่คือไปเล่นมาที่โรงเรียนนะครับทุกคน เล่นมา เราก็เดินข้ามถนนกันฮะ สองคนพ่อลูกเดินข้ามถนนกัน ก็ประมาณ อ่ารถว่างเร็ว
ไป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 
นี่ฮะ ถ้าจากบริษัทมาก็ไม่ไกลครับใกล้ๆ ไม่ไกลเท่าไหร่ ก็ประมาณหนึ่งครับทุกคน ก่อนถึงโรงเรียนครับทุกคน ทานข้าวฮะทานข้าวคุณพ่อหิวคุณพ่อหิว ก็เลยต้องทานข้าวคุณลูกฮะ <laughs> ทำหน้าตา คุณพ่อหิวฮะ คุณลูกบอกว่าไม่กินข้าวตื่นเต้นจะไปกินของในโน้นอย่างเดียวเลยไม่รู้ว่าในโน้นมีอะไรบ้าง ที่โรงเรียนมีอะไรบ้างคะม่อน
ไม่รู้ค่ะ
ที่โรงเรียนมีอะไรกินบ้างคะรู้ไหม
ไม่รู้เลยค่ะ
อ่าแล้วหนูไม่กินอะไรเหรอ
ไม่เป็นไรแก
อ่าไม่กินแล้วนี่เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ลองท้อง มันคือต้นคริสต์มาสหนู
อ๋อต้นคริสต์มาสอ่า ฮะตัวชุดที่จะใหญ่ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ
ใหญ่ไปเลยแหละ
ใหญ่ไปเลย โอ้นี่เพิ่งตื่นฮะไปปลุกมาฮะเพิ่งตื่นนะทุกคน
น้ำกำลัง
เดี๋ยวคุณพ่อขอคุณพ่อทานข้าวนะ ขอคุณพ่อทานข้าวเสร็จนะเอาทานข้าวเสร็จแล้วก็เดินไปอีกแป๊บหนึ่งฮะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปฮะโรงเรียน เด็กหญิงม่อนนะฮะก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากเชียร์น้องม่อนด้วยฮะ ฝากเชียร์ลูกสาวด้วยนะครับฝากเชียร์ลูกสาวน่ารักน่ารักนะฮะเด็กทำกิจกรรมอะไรก็น่ารักน่ารักฮะก็ฝากเชียร์ลูกสาวด้วยนี่ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวนะฮะทานข้าวโอ้ยมาแล้วบะหมี่ กินข้าว รีบกิน กลัวลูกไปไม่ทัน อาหารประเภทเลย เรากินบะหมี่ฮะบะหมี่ฮะ อืม เยี่ยม พ่ออยู่ข้าวนะ ลูกสาวก็ซ้อมไป พ่อก็กินอิ่มพอดี ท่าเต้นอะไรของเขา อ่ะทานข้าวเสร็จก็ ทานข้าวเสร็จก็เดินทางต่อครับทุกคน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ไปไหนคะโรงเรียนมีงานเหรอคะ
สวัสดีครับ
แต่แล้วเย็นนี้ไม่มาตรงนี้เหรอ
นี่ อ๋อมีแต่ที่โรงเรียนก็มีแต่กิจกรรมตรงกันพอดี เลิกจากนี้ไปแล้วค่อยไปครับ อืม นี่แหละนะเกิดเป็น นักเรียนนะฮะนักเรียนมีกิจกรรมที่โรงเรียนตรงกับวันที่เรามีกิจกรรมที่บริษัทด้วยนะ นะเต้นเสร็จก็กลับไปที่นู่นเลยนะไม่รอที่นั่นนะ
เล่นเสร็จแล้วก็เล่นเกมสักแป๊บหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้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 
แล้วก็กิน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 
โอเคโอเคโอเค จ่ายเงินได้ด้วย
แล้วก็ต้องกินให้คุ้ม
<laughs> แหม
แล้วเขาจะถามว่าตรวจบัตรนะครับบัตรเราอยู่ไหนบัตรเราอยู่ที่รถ
<laughs> เออ โอเค
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะพ่อหนูบอกว่าจะไปส่งหนูก่อนแล้วพ่อก็จะมา
เออ นะ เดี๋ยวป้าไปส่งหนูก่อนเนาะ
ได้เลย
นะฮะ
แล้วป้าก็เดินออกแบบ หนูว่า
<laughs> ลืมบัตรเข้างานนะทุกคนลืมบัตรเข้างานเดินมาจะถึงโรงเรียนแล้ว กินข้าวเสร็จลืมบัตรเข้างานนะรีบไปหน่อย แต่ถามว่าไกลไหมก็ไกลอยู่นะทุกคนเดินมาก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกครับก็เดินมาแป๊บเดียว
ไม่เจอถ้าเรา
ตามตามซอกตามซอย นะ
ป๊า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 คะ วันนั้นวันนั้นวันนั้นคุณครูถามหนูว่าคุณครูอยู่ที่ไหนเอ้ยหนูอยู่ที่ไหน
อ่าฮะ
หนูบอกว่าหนูไม่ได้อยู่บางรักหนูอยู่บางกะปิครู
อ่าฮะ
ครูครูตาสว่างเลย
อ๋อ ครูถามใช่ไหมเราอยู่พักอยู่ที่ไหน
ครูแบบ ใช่เขาตกใจว่าทำไมไกลจังเลยอ่ะ เขาตกใจไง ยังข้ามไปฝั่งนี้ยัง ยังไหม
เดี๋ยวเราก็ใกล้ถึงแล้ว นะใกล้ถึงแล้วครับทุกคน
คน
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วครับทุกคน เดี๋ยวอีกสักแป๊บฮะ อ่านี่เขาก็มีเพื่อนเดินกันครับทุกคน เดินอ้อมฮะทุกคนฮะเดินอ้อม